สวัสดีทุกคนกันอีกเช่นเคยครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The List กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยครับแอดเนี่ยจะพาทุกคนไปพบกับ ยี่สิบ วัฒนธรรมแปลกๆ ที่น่าสนใจจากทั่วโลก ซึ่งบางประเพณีเนี่ยครับก็อาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยครับต้องอ้าปากค้างกันเลยทีเดียวเชียว และไอ้ยี่สิบ วัฒนธรรมแปลกๆ ที่แอดกำลังจะพูดถึงต่อไปนี้จะมีอะไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ อันดับที่หนึ่งการทานแมลงในบางประเทศเอเชีย ในหลายประเทศของเอเชียเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นไทย กัมพูชา และเวียดนาม การทานแมลงเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นอาหารท้องถิ่นที่ได้รับความนิยมไม่แพ้กับอาหารทั่วๆไปบนโลกใบนี้ ไม่ว่าจะเป็นจิ้งหรีด ตั๊กแตน หรือแม้แมลงทอดต่างๆ ไม่เพียงแต่มีรสชาติที่อร่อย แต่ยังอุดมไปด้วยโปรตีน แถมยังเป็นแหล่งอาหารที่หาได้ง่ายๆในบางพื้นที่และนอกจากนี้เนี่ยครับก็ยังมีการส่งเสริมการใช้ทรัพยากรในท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืนอีกด้วย มันจึงทำให้อาหารประเภทนี้เนี่ยครับดีต่อร่างกายและสิ่งแวดล้อมเป็นอย่างมาก อันดับที่สอง เทศกาลคาร์นิวัลในบราซิล ถ้าหากจะพูดถึงเทศกาลที่เต็มไปด้วยสีสันและความสนุกสนาน ต้องนึกถึงคาร์นิวัลในบราซิลเท่านั้นนะครับ ซึ่งเทศกาลนี้เนี่ยครับก็จะจัดขึ้นในทุกๆปี และก็จะมีการแสดงที่อลังการครับ โดยเฉพาะการเต้นรำซัมบ้าที่เต็มไปด้วยพลัง ผู้คนเนี่ยครับจะแต่งตัวที่มีชุดสีสันสดใส และก็จะใส่หน้ากากที่สวยงาม ซึ่งเทศกาลนี้เนี่ยครับไม่เพียงแต่เป็นการแสดงศิลปะและวัฒนธรรมเท่านั้น แต่ยังเป็นการรวมตัวของผู้คนที่มาเฉลิมฉลอง และสร้างความสนุกสนานให้กับประเทศนี้อีกด้วย อันดับที่สาม การแข่งขันปีนต้นไม้ในเม็กซิโก ในเม็กซิโกเนี่ยครับจะมีเทศกาลแข่งขันที่ไม่เหมือนใคร ซึ่งเทศกาลนี้เนี่ยครับมีชื่อว่า Fiesta de la Santa Cruz โดยผู้เข้าร่วมเนี่ยครับจะต้องปีนต้นไม้ที่สูง เพื่อคว้าเครื่องประดับที่แขวนอยู่บนต้นไม้ โดยที่ต้นไม้เนี่ยครับจะถูกทาไปด้วยขี้ผึ้ง และอาจจะมีการใช้เชือกครับเพื่อช่วยในการปีน และนี่ก็คือเทศกาลของการเฉลิมฉลองของความกล้าหาญและความสามารถในการปีน แถมประเพณีนี้เนี่ยครับก็ยังมีมาตั้งแต่สมัยโบราณอีกด้วยนะครับ อันดับที่สี่ การสวมใส่หน้ากากในประเทศญี่ปุ่น ในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับจะมีการสวมหน้ากาก ถือได้ว่าเป็นส่วนสำคัญของหลายๆเทศกาล ไม่ว่าจะเป็นเทศกาลเจียนมัตสึรีที่ได้ถูกจัดขึ้นครับในโตเกียว ผู้คนเนี่ยครับจะสวมหน้ากากที่ทำมาจากไม้หรือวัสดุธรรมชาติ เพื่อที่จะสะท้อนถึงความเชื่อทางด้านศาสนา และการบูชาผู้มีอำนาจ รวมไปถึงการแสดงออกถึงความเชื่อมโยง ระหว่างมนุษย์และโลกเหนือธรรมชาติ การแต่งกายหน้ากากแบบนี้เนี่ยครับจะมีความหมายที่ลึกซึ้งและยังส่งเสริมการรักษาประเพณีที่เก่าแก่แบบนี้ไว้อีกด้วย อันดับที่ห้าเทศกาลฮาโลวีนในสหรัฐอเมริกา เทศกาลฮาโลวีนในสหรัฐอเมริกาเนี่ยครับคือเทศกาลที่ทุกคนเนี่ยครับจะต้องสวมชุดแต่งกายจากตัวละครต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นผี ซอมบี้ หรือแม้กระทั่งตัวละครจากหนังดังๆ และก็จะมีการละเล่นต่างๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการขอขนม ซึ่งทางด้านเด็กๆเนี่ยครับก็จะไปเคาะประตูเพื่อนบ้าน เพื่อที่จะขอขนมหวาน และถือได้ว่าเป็นเทศกาลที่สนุกสนาน และสร้างความสุขให้กับเด็กๆ และผู้ใหญ่ได้อีกด้วย อันดับที่หกการเต้นรำฟลาเมนโกในสเปน ฟลาเมนโกเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นการแสดงการเต้นรำที่มีจังหวะอันร้อนแรง และเต็มไปด้วยอารมณ์ครับ โดยเฉพาะในแคว้นอันดาลูเซียของสเปน ซึ่งการเต้นฟลาเมนโกเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นการแสดงออกถึงความรู้สึกทั้งดีและร้าย และมันเนี่ยครับยังผสมผสานการเต้นกับการร้องเพลง และการเล่นกีตาร์ไปด้วย มันจึงทำให้การแสดงนี้เนี่ยครับเต็มไปด้วยพลังและความสวยงามของสเปนได้ดีอีกด้วยนะครับ อันดับที่เจ็ดการรำจากหัวเราะในคิริบาตี ในประเทศคิริบาตีเนี่ยครับจะมีประเพณีการรำจากหัวเราะ ซึ่งมันเนี่ยครับเป็นกิจกรรมที่ได้รับความนิยมในชุมชน โดยเฉพาะผู้คนเนี่ยครับจะเข้ามารวมตัวกันเพื่อรำอย่างมีความสุข จากนั้นทุกคนเนี่ยครับก็จะหัวเราะไปด้วยกัน ซึ่งเชื่อกันว่าเสียงหัวเราะเหล่านี้จะช่วยนำโชคดีมาให้ แถมยังเสริมสร้างความเป็นหนึ่งอันเดียวกัน และก็ได้ทำให้ชุมชนแห่งนี้เนี่ยครับมีความสุข อันดับที่แปดการทานโคลาในรัสเซีย ในประเทศรัสเซียเนี่ยครับจะมีประเพณีการทานของหวานและขนมหวานที่หลากหลาย แต่ที่น่าสนใจมากที่สุดนั่นก็คือการทานโคลา ซึ่งการทานโคลาเนี่ยครับจะทานแบบดั้งเดิมที่ทำจากผลไม้และน้ำผึ้ง โดยโคลานี้เนี่ยครับจะมีรสชาติหวานและเปรี้ยว และยังถือได้ว่าเป็นเครื่องดื่มที่ใช้ในการเฉลิมฉลองในหลายโอกาสแถมการทำโคล่านี้ก็ยังเป็นการรักษาประเพณีของชาวรัสเซียในทุกๆปีอีกด้วย อันดับที่เก้า การย้ายบ้านในเอธิโอเปีย ในทางด้านของชนเผ่ามูซี่ของเอธิโอเปีย ผู้หญิงเนี่ยครับจะมีการใส่แผ่นปีกที่ได้ทำมาจากไม้ เพื่อที่จะขยายริมฝีปาก และที่พวกเธอต้องทำเช่นนี้เนี่ยครับก็เพื่อที่จะเป็นการแสดงถึงสถานะทางสังคมและการพัฒนา ซึ่งการย้ายบ้านในชนเผ่านี้ก็ยังแสดงถึงความเคารพต่อบรรพบุรุษ และยังมีความเชื่อทางด้านจิตวิญญาณอีกด้วยนะครับ อันดับที่สิบ การเผาผลาญฟืนในไฟของทิเบต ในทิเบตเนี่ยครับจะมีการจัดเทศกาลที่เผาผลาญฟืนในไฟครับเพื่อที่จะบูชาเทพเจ้าและขจัดพลังงานลบ โดยทางด้านชาวทิเบตเนี่ยครับจะรวบรวมไม้และผลผลิตจากธรรมชาติ เพื่อที่จะสร้างไฟที่มีขนาดใหญ่ แถมการทำเช่นนี้เนี่ยครับก็เรียกได้ว่าเป็นการเฉลิมฉลองในรูปแบบที่เชื่อมโยงระหว่างมนุษย์และธรรมชาติได้ดีอีกด้วย อันดับที่สิบเอ็ด การเล่นขี้ผึ้งที่ฟิลิปปินส์ ในฟิลิปปินส์เนี่ยครับจะมีการเล่นขี้ผึ้งในการทำเครื่องประดับและของเล่นต่างๆครับที่ได้ทำมาจากขี้ผึ้งไม่ว่าจะทำมาจากต้นไม้หรือแมลงซึ่งถือได้ว่าเป็นงานฝีมือที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคนแถมยังเป็นการสร้างงานที่ละเอียดและมีความสวยงามอีกด้วยนะครับอันดับที่สิบสองการแสดงวงดนตรีทูวานร้องเพลงจากลำคอในประเทศรัสเซียเนี่ยครับจะมีการร้องเพลงที่มีชื่อว่าทูวานซึ่งมันเนี่ยครับมีเสียงที่ลึกและมีเอกลักษณ์เป็นอย่างมากโดยสถานที่แห่งนี้เนี่ยครับก็จะมีการร้องเพลงที่มีท่าทางเฉพาะตัวในประเทศรัสเซียและมักจะเป็นการร้องเพลงหลายเสียงในคราวเดียวกันซึ่งมันเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นศิลปะที่มีความสำคัญในชุมชนทูวาเป็นอย่างมากอันดับที่สิบสามการกระโดดสูงในหมู่บ้านจีนในบางหมู่บ้านของจีนเนี่ยครับผู้คนเนี่ยครับจะมาเข้าร่วมการแข่งขันการกระโดดสูงจากหน้าผาหรือจากสะพานเพื่อที่จะเป็นการพิสูจน์ความกล้าหาญและความสามารถในการเอาชนะความกลัวซึ่งมันเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นประเพณีที่เชื่อมโยงการทดสอบพละกำลังและความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจอันดับที่สิบสี่การปั้นจากขี้ห่านในแอฟริกาในบางพื้นที่ของแอฟริกาเนี่ยครับเช่นไนจีเรียจะมีการปั้นขี้ห่านครับเพื่อสร้างการละเล่นหรือเครื่องประดับที่หมายถึงจิตวิญญาณซึ่งมันเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นงานฝีมือที่ได้ทำให้ชาวบ้านเนี่ยครับสามารถสร้างสรรค์และแสดงออกถึงตัวตนของตัวเองได้อันดับที่สิบห้าการทำหมวกจากไม้ในสวีเดนในสวีเดนเนี่ยครับจะมีการทำหมวกจากวัสดุธรรมชาติเช่นไม้และใบไม้โดยคนในพื้นที่นี้เนี่ยครับก็จะนำไม้และใบไม้เนี่ยครับมาประดับในเทศกาลต่างๆโดยเฉพาะในช่วงฤดูร้อนซึ่งผู้คนจำนวนมากเนี่ยครับก็จะนำวัสดุจากธรรมชาติมาทำเป็นหมวกที่สวยงามและมีเอกลักษณ์ซึ่งมันเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นการสะท้อนให้เห็นถึงความผูกพันกับธรรมชาติได้ดีอีกด้วยอันดับที่สิบหกการจัดงานในน้ำในประเทศฟินแลนด์ ในประเทศฟินแลนด์เนี่ยครับจะมีการจัดงานในน้ำที่เรียกกันว่าวาซาลอป ซึ่งมันเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นงานที่น่าสนใจและยิ่งใหญ่เป็นอย่างมากโดยเฉพาะผู้เข้าร่วมครับจะต้องสวมใส่ชุดว่ายน้ำและต้องเข้าร่วมการวิ่งหรือการแข่งขันทางน้ำในช่วงฤดูหนาวและถึงแม้ว่าจะเป็นอากาศที่หนาวเย็นแต่งานนี้เนี่ยครับถือได้ว่าเป็นการเฉลิมฉลองการเชื่อมโยงระหว่างมนุษย์และธรรมชาติอันดับที่สิบเจ็ดการแสดงการขี่ม้าในประเทศมองโกเลีย การขี่ม้าเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งวัฒนธรรมที่สำคัญที่สุดของชาวมองโกเลียเนื่องจากว่าม้าเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นสัตว์ที่มีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันของคนมองโกเลียโดยการขี่ม้าเนี่ยครับไม่ได้เพียงแต่เป็นการเดินทางแต่ยังเป็นการแสดงถึงทักษะการขี่ม้าที่ละเอียดอ่อนมันจึงทำให้เทศกาลต่างๆในประเทศมองโกเลียเนี่ยครับได้ถูกจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่อีกด้วยนะครับอันดับที่สิบแปดการทำพิธีแต่งงานในประเทศอินเดีย การแต่งงานในประเทศอินเดียเนี่ยครับถือได้ว่าเป็นพิธีการที่เต็มไปด้วยประเพณีและความเชื่อที่ลึกซึ้งแถมยังมีหลายขั้นตอนที่สะท้อนถึงความสำคัญของการผูกมัดทางด้านจิตวิญญาณรวมไปถึงการใส่เครื่องประดับที่มีความหมายทางด้านศาสนาเช่นสร้อยข้อมือที่ทำมาจากทองและการดำเนินพิธีต่างๆครับที่มีความสำคัญทั้งในระดับครอบครัวและสังคมมันจึงทำให้สถานที่งานแต่งงานแห่งนี้เนี่ยครับได้สร้างความสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ในสังคมอินเดียอีกด้วยอันดับที่ สิบเก้า การแข่งขันโดดน้ำในหมู่บ้านชาวนาในฮังการีในหมู่บ้านบางแห่งในฮังการีเนี่ยครับจะมีการแข่งขันกระโดดน้ำที่เรียกกันว่า water jumping ซึ่งมันเนี่ยครับจะเป็นการทดสอบความกล้าหาญและความพยายามในการทำท่ากระโดดลงไปในแม่น้ำจากที่สูง โดยผู้ที่เข้าร่วมเนี่ยครับจะต้องแสดงความกล้าหาญในการกระโดดน้ำจากระยะที่สูงซึ่งมันเนี่ยครับจะมีความเชื่อกันนะครับว่าการแข่งขันแบบนี้เนี่ยครับจะช่วยเสริมสร้างพลังจิตใจและความแข็งแกร่งภายในอีกด้วยอันดับที่ ยี่สิบ การประดิษฐ์และการทำเครื่องมือจากหินในเผ่าอเมซอนในบางพื้นที่ของชนเผ่าอเมซอนชนเผ่าต่างๆเนี่ยครับจะใช้เวลาหลายชั่วอายุคนในการประดิษฐ์เครื่องมือจากหินเช่นหินสำหรับการล่าสัตว์หินสำหรับการใช้สร้างบ้านซึ่งเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยครับได้ถูกทำขึ้นด้วยน้ำมืออย่างพิถีพิถันซึ่งการทำเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยครับก็ยังสะท้อนให้เห็นถึงความสามารถในการใช้ทรัพยากรธรรมชาติได้อย่างยั่งยืนอีกด้วยก็จบลงไปแล้วนะครับกับการจัดอันดับ ยี่สิบ วัฒนธรรมที่แปลกและน่าสนใจจากทั่วโลกและท่านผู้ฟังล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ก็ช่วยคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับและก่อนที่จะจากกันไปนั้นก็อย่าลืมกดเข้าไปดูคลิปที่แอดได้แปะขึ้นไว้หน้าจอนี้ด้วยนะ หนึ่ง สอง สาม คลิปอย่าลืมกดเข้าไปดูล่ะ